สวัสดีครับกิตติครับ ThaiTime Channel นะครับวันนี้กิติอยู่ในโครงการบ้านนกดาวของ พี่หนูนะครับในอำเภอบางปะอินนะฮะซึ่งโครงการบ้านของพี่หนูเนี่ยบ้านนกดาวเนี่ยก็จะเป็นประเภททรงบาหลีนะฮะไม้สั่งมาจากบาหลี แล้วก็ ช่างก็ใช้ช่างบาหลีครับเอามาทำที่ อำเภอบางปะอินติดถนนนี่นะครับถนนวิ่งจาก ปทุมธานีไป อำเภอบางปะหันสาย เลี่ยงเมืองอีกเส้นหนึ่งที่จะเข้าไปทางสู่ประตูภาคเหนือแต่ออกมาจากกรุงเทพแค่หกสิบสามกิโลครับนะฮะเดี๋ยวเราอยู่ใกล้กับนี่ตลาดเกียบนะฮะเดี๋ยวผม จะลงเบอร์แล้วก็รายละเอียดไว้หน้าคลิปวิดีโอครับนี่คือบ้านทรงหลังคาเขาเรียกหลังคาทรงบาหลีมุงด้วยเบนเมทัลชีตนะฮะความสูงอยู่ที่แปดสิบเซนหน้ากว้างอยู่ที่สี่เมตรลึกสิบสองเมตรครับหลังใหญ่สี่สิบแปดตารางเมตรครับ เดี๋ยวเราไปดู บ้าน ชมเยี่ยมชมด้านในดีกว่าครับลองไปดูว่าบ้านทรงสไตล์บาหลีเป็นยังไงไปดูด้านในครับ นี่ฮะหลังคาบาหลีเมทัลชีตครับเมทัลชีตครับความสูงของตัวบ้านอยู่ที่แปดสิบเซนครับ นะฮะแปดสิบเซน จากพื้นนะฮะพื้นสักเสาล่างไปถึงพื้นก็คือแปดสิบเซนบันไดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งเมตรครับความกว้างนะครับความกว้างหนึ่งเมตร นี่ผมเดินเข้ามา นิดหนึ่งนะฮะนี่ช่วงด้านหน้าหน้าบ้านนะฮะมาดูลักษณะของหน้าบ้านนะครับ มีระเบียงอยู่เป็นรูปทางขึ้นด้านหน้า ทางขึ้นด้านหน้าแล้วก็มีระเบียงอยู่เป็นรูป ตัว ลึกเข้าไปก็คือสองเมตรนะฮะกว้างสี่เมตรครับแล้วก็มีประตู ปิดเปิดสไลด์นะครับเนี่ยมีหน้าต่างกระทุ้งเป็นกระจกนะฮะซ้ายขวา แล้วก็ด้านบนนะครับอ่ะดูให้ดูด้านบนนิดนึง ด้านบนก็ โชว์เปลือยครับโชว์เปลือยเขาเรียกว่าจะเห็นคือเห็นคานนี่คานตัวนี้นะ ตรงนี้อยู่ที่ คานตัวนี้นะครับอยู่ที่สองเมตรนะครับสองเมตรสิบเซน นะตรงนี้นะฮะสองเมตรสิบเซน นะแล้วก็ ลักษณะการทำตีก็ก็เล่นด้วยคล้ายๆไม้ซี่เล็กจริงๆว่าไม้แผ่นใหญ่นะครับก็คือขุดร่องขึ้นมาสองร่อง แผ่นหนึ่งก็ประมาณเจ็ดนิ้วครึ่งนะ นี่คือช่วงตรงระเบียงครับสวยงามมากครับทำแบบนี้ครับโชว์โชว์เขาเรียกโชว์คือโชว์แปรโชว์อ่า คานนะฮะเห็นหมดเลยครับท่านผู้ชมดูนะ สวยงามครับ นี่ เป็นรูปแบบของทรงบาหลีนะฮะซึ่งใช้ช่างต่างประเทศเลยโอ้โหมาทำบ้านเรานะฮะใครชื่นชอบก็ขายตามสภาพนะครับทำเสร็จแล้วก็ หากเพื่อนๆชื่นชอบก็เข้ามาเยี่ยมชมได้นะอยู่ในอำเภอบางปะอิน เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรศัพท์ติดต่อเจ้าของบ้านนะฮะแล้วก็จะได้ส่งพิกัดไปให้เวลาลูกค้าต้องการมาเยี่ยมชมนะครับ นี่คือฝั่งด้านซ้ายนะครับลักษณะการทำครับ ฝั่งด้านซ้ายลักษณะการทำก็ อย่างที่ผมบอกฮะใช้ไม้แผ่นใหญ่ตีฝ้าเพดานแต่เรามองเหมือนกับว่าไม้ซี่เล็กนะท่านผู้ชมนะ ไม้ซี่เล็กก็คือก็ขุดร่องนะฮะแผ่นเจ็ดนิ้ว นะฮะแผ่นเจ็ดนิ้วครึ่งก็ขุดร่องอีกสองร่องก็ดูกลายเป็นร่องเล็กจริงๆไม่ใช่ฮะขุดขุดร่องครับพอเข้าใจนะฮะมีหยดน้ำสไตล์บาหลีนี่ฮะซึ่งไม้พวกนี้ พี่หนูก็บอกว่าสั่งมาจากต่างประเทศนะ เอามาจากบาหลีเลยครับช่างอะไรก็เอามาจากบาหลีเลย มีการทำเท้ากงเท้าแขนคล้ายๆเรือนไทยด้วยนะ นะฮะ หน้าต่างเป็นหน้าต่างกระทุ้งนะนี่นะเท้าแขนคล้ายๆเรือนไทยนะแต่แต่ลูกเล่นอ่ะบ้านเราลูกเล่นเรือนไทยจะอีกแบบหนึ่งนะฮะของเขาเนี่ยก็คือทำขึ้นมาเลยเท้าแขน เนี่ยหน้าต่างเป็นหน้าต่างแบบบานกระทุ้งนะครับ ฝั่งด้านซ้ายนี่ก็มีสองบานนะครับ เนี่ยมีห้องน้ำด้วยครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับ อ่า บ้านหลังนี้ถ้าขัดฉวีวรรณขัดใหม่แล้วก็ลงสีใหม่นะลองสวยงามครับดูหลังคานะดูหลังคาเมทัลชีตครับ นะสีออกสีน้ำตาลเข้มๆครับ นี่คือช่วงด้านหลังนะท่านผู้ชมช่วงด้านหลัง ลึกมาข้างในเนี่ยที่เราเห็นนะถึงสิบสองเมตรนะครับ สิบสองเมตร เพื่อนๆไม่ต้องกลัวครับเขาขัดฉวีวรรณให้ทำให้ใหม่หมดเลยครับแต่นี่เราดูรูปแบบก่อน นะฮะใครสนใจหลังนี้ครับราคาดูหน้าคลิปวิดีโอ นี่ฮะตัวยื่นออกมาจากจากตัวบ้านก็ประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบครับยื่นออกมาเยอะนะฮะ ชายคาบ้านนะฮะทั้งฝั่งด้านหลังและก็ด้านข้างฮะด้านข้างนี่ก็อยู่ประมาณนั่นแหละครับ หนึ่งเมตรยี่สิบถือว่ายื่นออกมาเยอะมากยี่สิบนี่นะฮะท่านผู้ชมดู นี่เราไปดูด้านในครับ พามาเยี่ยมชมครับ ThaiTime Channel พยายามหาสรรหาแบบบ้านมาฝากเพื่อนๆ นี่อีกหลังหนึ่งนะฮะทรง สไตล์บาหลีนี่บาหลีแท้เลยครับว่าคนบาหลีมาทำเองครับ นี่หลังคานะฮะออกทรงโค้ง นะทำเป็นรูปทรงโค้งอ่ะเราไปดูด้านใน ขายตามสภาพเลยครับนะฮะก็บอกว่า บ้านชั้นเดียวหลังคาบาหลีนะฮะหน้ากว้างหกนะฮะลึกสิบสอง ตรงระเบียงก็อยู่ที่สองเมตรคูณสี่เมตรครับนะฮะสี่สิบแปดตารางเมตรทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราไปข้างใน อันนี้ตรงระเบียงครับจากที่ผมยืนตรงนี้นะฮะนี่ฮะดูฝ้าเพดานอีกทีนึงครับก็ตีแบบเห็นคานเห็นกือเห็นแปรเห็นรอดนะฮะเห็นหมดเลยครับ นะฮะตีฝ้าเพดานก็ตีไว้ด้านบนแล้วก็มุงหลังคา อ่าเขาจะตีอ่าระแนงอีกทีนึงพอตีตีฝ้าเพดานเสร็จแล้วก็ตีระแนงทับอีกทีนึงแล้วก็จะมุงหลังคา ใช้เมทัลชีตครับ นี่ฮะเดี๋ยวลองดู ประตูนิดนึงครับประตูลักษณะของประตูบ้านครับ อ่า ความสูงของประตูเนี่ยก็อยู่ประมาณสองอ่าสองเมตรสิบนะฮะสองเมตรสิบ ลักษณะการตัวจับก็ ก็สั่งมาจากนู่นเลยฮะเขาบอกว่าบาหลีก็บาหลีนะฮะตัวจับนี่ฮะท่านผู้ชมดูประตูลงสีนะฮะ ลงสีไม่เข้มมากครับสวยงามครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในครับ ตอนนี้ในห้องนะครับในห้องนี้ความ ความกว้างก็คือสี่เมตรคูณสี่เมตรนะครับหน้ากว้างสี่แล้วก็ลึกไปอีกสี่ครับ นี่ฮะ ก็ นี่ก็ใช้ไม้สักนะไม้สัก สักที่เขาบอกเขาเอามาจากบาหลีนะฮะ ก็อย่างที่ผมบอกเขาใช้ไม้แผ่นใหญ่นะฮะแผ่นใหญ่ตีครับแต่ว่าก็ขุดร่องนะฮะนี่ได้ได้ได้ดูฝั่งนี้น่าจะเห็นชัดเจนเลยครับ อ่านี่คือ ห้องอีกห้องหนึ่งนะฮะห้องแรกเลยครับทำเป็นห้องรับแขกเลย นี่อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับไม่บังคับครับ เอาให้ดูครับอาจจะหามุม นะหน้าต่างเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งทรงยาวสูงนะครับ อยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรอ่า ยี่สิบนี่ผมเดินมาฝั่งนี้นะฮะให้ดูบรรยากาศชัดๆเลยครับ นี่คือ บ้านทรง บาหลีอีกหลังหนึ่งครับนี่พื้นนะฮะพื้นนี่ก็ขัดให้ใหม่หมดแล้วครับท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวครับมาดูครับ จากพื้นมาถึงขอบคานเบินนะฮะคานเบินก็คือสองเมตรสิบแล้วก็ขึ้นไปข้างบนอีกสองเมตรอ่าฮะประมาณสองเมตรห้าสิบครับก็หมายถึงว่าตรงนู้นนะฮะตรงที่ยอด ตรงยอดจั่วนั่นแหละฮะนั่นนี่ฮะลักษณะการทำของเขา นี่คือฝ้าเพดานตีเปลือยนะฮะตีฝ้าเพดานไว้ข้างบนแล้วก็ ตีด้านในทับเสร็จแล้วก็มุงด้วยเบดชีตเดี๋ยวเราไปดูห้องห้อง ห้องนอนครับ นี่คือห้องรับแขกเพื่อนๆทำเป็นห้องรับแขกได้หรือว่าถ้าว่าเป็นครอบครัวก็เป็นห้องนอนแล้วก็ห้อง อ่านี่เป็นประตูบานเลื่อนนะฮะเป็นประตูบานเลื่อน สไลด์ฮะตีลูกฟักแบบแนวนอนนี่ฮะ ความกว้างของประตูนี้ก็อยู่ที่ประมาณอ่าหนึ่งเมตรแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้คือสองเมตรครับนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูด้านใน ตอนนี้ผมเดินเข้ามาห้องนอนแล้วครับนี่ฮะท่านผู้ชม นี่คือห้องนอนนะครับห้องนอนนี่ก็คือสาม พูดผิดครับสี่เมตรคูณสี่เมตรครับ นะก็เหมือนกับห้องรับแขกเมื่อกี้มีบานกระทุ้งซ้ายขวา นะอาจจะมุมมืดนิดนึงแล้วก็มีตรงนู้นช่วงตรงนั้นก็เป็น พื้นที่เผื่อเหลือไว้อีกประมาณสองเมตรคูณสองเมตรครับจริงๆแล้วก็คือหกเมตรนะครับตรงนี้นะฮะแต่ว่าเขาตัดเป็นห้องน้ำนะฮะนั่นคือห้องน้ำแล้วเขามีข้าวของวางเกะกะนิดนึง ห้องน้ำสองเมตรคูณสองเมตรเดี๋ยวเรา ดูบริเวณบ้านหลังนี้ก่อนนะครับนี่ฮะเขาทำแบบนี้เลยครับ ทรงบาหลีหลังคาบาหลีเขาอย่างนั้นนะฮะท่านผู้ชมดูนะ นี่ห้องน้ำก็อย่างที่ผมบอกฮะใช้สมาร์ทบอร์ดในการปูหนาๆหน่อยสักสิบหกถึงสิบแปดมิล นะครับนี่ฮะห้องน้ำครับประตูสไลด์เหมือนกันครับ นะเขาเก็บมาให้เรียบร้อยเพื่อนๆไม่ต้องกลัวครับนี่ฮะห้องน้ำสองเมตรคูณสองเมตรครับ เป็นประตูสไลด์นะฮะประตูห้องน้ำครับ นี่ฮะสไลด์ออก นี่ ไม้พวกนี้ครับเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ เขาสั่งมาจากต่างประเทศก็คือบาหลีมาทำที่บ้านเราโดยใช้ช่างของเขานะฮะนี่คือยังไม่เรียบร้อยอย่าว่านะครับสองเมตรคูณสองเมตรห้องน้ำครับ ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะฮะก็คือต้องปูด้วยสมาร์ทบอร์ดอีกทีนึงนะถ้าเขาทำห้องน้ำนะเพราะเขาทำห้องน้ำลอดอย่างนี้ยังไงเราต้องคุยกับเขาได้อะ โอเคครับนี่คือฝ้าเพดานของห้องน้ำครับอันนี้จะเอายังไงเนี่ยก็ต้องคุยนอกรอบอีกทีนึงนะ เดี๋ยวไปสรุปด้านนอกครับ เป็นนะครับบ้านทรงบาหลีนะฮะเขาเรียกหลังคาบาหลีซึ่งใช้ช่างต่างประเทศก็คือบาหลี บ้านหลังนี้เอาไม้มาจาก บาหลีเหมือนกันครับอยู่หากเพื่อนๆชื่นชอบนะฮะผมเองก็ให้เพื่อนๆตัดสินใจในการเลือกซื้อบ้านแต่นี่คือสไตล์บาหลีหากชื่นชอบแบบนี้ก็ ลองโทรมาหาพี่หนูได้เดี๋ยวผมลงเบอร์โทรศัพท์ไว้พี่หนูกับพี่อาภัยนะฮะ ลงเบอร์โทรศัพท์ไว้หน้าคลิปวิดีโอผมสรุปบ้านหลังนี้ให้ฟังครับบ้านหลังนี้นะครับ ความสูงของบ้านก็คือแปดสิบเซนครับจากพื้นที่ผมยืนขึ้นมาที่คานบนก็สองเมตรสิบนะฮะแล้วก็จากคานบนคานคานตัวเนี้ยคาน แล้วก็ขึ้นแบบหลังคาแบบคล้ายๆจั่วแต่ว่าเขาเรียกสไตล์บาหลีเนี่ยขึ้นอีกประมาณอีกประมาณสักสองเมตรห้าสิบนะครับนะตรงระเบียงตรงนี้ก็คือสองเมตรคูณ อ่าสี่เมตรนะครับแล้วก็ในห้องนอนในห้องนอนก็มีอ่า สี่เมตรคูณสี่เมตร ในห้องรับแขกสี่เมตรคูณสี่เมตรแต่ไอ้ตรงที่ห้องนอนก็จะมีห้องน้ำสองเมตรคูณสองเมตรนะตรงข้างมุมห้องน้ำก็จะมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ประมาณสองเมตรคูณสองเมตรสรุปว่าบ้านหลังนี้หน้ากว้างสี่เมตรลึกสิบสองเมตรนะครับ เพื่อนๆสนใจก็โทรมาหาพี่พี่หนูก็ได้นะครับผมลงเบอร์โทรศัพท์ไว้พร้อมราคาบ้านหลังนี้ส่วนจะต่อรองยังไงก็คุยกับพี่หนูนะครับและก็พี่อภัยวันนี้กิติ ThaiTime Channel ต้องลาไปก่อนนะฮะบ้านของพี่หนูนั้นยังมีทั้งหมดแปด แปดหลังนะแปดหลังเจ็ดหลังเดี๋ยวเพื่อนๆก็กดติดตามไว้เดี๋ยวผมจะลงแบบบ้านไว้เรื่อยๆให้เป็นทางเลือกบ้านโครงการของพี่หนูในอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับวันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe นะครับลาก่อนครับสวัสดีครับ